ซึ่งช่วงที่ไปพบลูกค้านี่แหละครับ ที่ทำให้ผมนี่โชคดี ถึงวันนี้ เพราะผมได้รู้จักกับผู้นำบุญ <laughs> ของวัดพระธรรมกายท่านหนึ่ง นี่ดูนะจ๊ะ ซึ่งเขาก็ชอบมาก <laughs> ชวนผมบวชทุกครั้ง ที่เจอหน้ากัน เออ นี่นะ โอ้ ก็ขอให้ลูกผู้นำบุญได้ เข้าถึงธรรมนะลูกนะ แต่ผมก็ไม่เคยตอบรับเขาเลยสักครั้งหนึ่ง แล้วกัน นี่ก็ร่วมสิบกว่าปีมาแล้วนะครับ ที่เขายัง เพียรชวนผมอยู่ โอ้โห ยิ่งกว่าพระมหาเถระที่ ไปชวน พระนาคเสนบวช นั่นแค่เจ็ดปี นี่เนาะ บวชแล้วมาต่อกรกับพญามิลิน นี่ปราบซะอยู่หมัดเลย นี่นะ <laughs> ไปบิณฑบาตอยู่หน้าบ้าน ผู้ที่จะมาบวชเนี่ย เป็นเด็กตัวเล็กๆ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรไปยืนเฉยๆหน้าบ้านเขาก็นิมนต์ ให้เดินต่อไป <laughs> ท่านก็ไม่ว่าอะไรเนี่ย ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเลย จนกระทั่งถึงวันที่ดีที่สุด ของ เด็กชายนาคเสนนี่เนาะ ถึงได้ถามใครน่ะ มาทำไมเนี่ยนะไม่ใช่เปล่าลูก เอาใช่อีกนะเออ <laughs> เออ แล้วไงต่อก็จำไม่ได้แล้วเลยจ้ะเพราะอ่านมาสี่สิบกว่าปี แล้วไงต่อจ๊ะ จำได้ไหม เอาว่าตอนสุดท้ายพามาบวชได้ นี่เนาะ <laughs> แต่องค์นี้ก็สำคัญนะที่ ไปทำหน้าที่ผู้นำบุญเนี่ย ที่ เอา นาคเสนมาบวชได้เนี่ย เด็กชายนาคเสนเนี่ย โอ้ได้รับการคัดเลือกจากพระมหาเถระ ผู้ มีอานุภาพนะ คัดบอกต้ององค์นี้เท่านั้น นี่นะจ๊ะ ถึงจะทนทาน มีบารมี มากเนี่ยนะถึงจะไปนำท่านนาคเสนมาได้ เพราะพญามารกับการนักกันหนาเลยเนี่ยนะ เอามาให้บวชไม่ได้องค์นี้มีดวงปัญญา นี่นะ อธิษฐานจิตสร้างบารมีมาข้ามชาติ จะปราบพญามิลินอยู่ถ้าปราบพญามิลินได้พระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองสิ นี่นะ มันนั้นก็ต้องป้องกันอย่างเต็มที่ ก็ต้องตรวจตาดูจะเอาองค์ไหนเนี่ยไปเอามาบวชได้ ก็ต้ององค์เมื่อกี้นี่แหละนี่เนาะ องค์นั้นแต่ท่านไปทุกวันนะเจ็ดปีนะ พระดำบุญของเราไม่ทราบไปทุกวันหรือเปล่านะจ๊ะ อ๋อแต่นี่ทุกครั้งที่เจอก็สิบกว่าปี อ๋อนี่นะจ๊ะ อย่างน้อยก็เป็นหลานศิษย์ท่าน นี่เนาะ